พระครูสิริภัทรประยุตนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน เจ้าอาวาสวัดสว่างบูรพารามนะครับ มาดูการ ตกแต่งเมรุ ในงานพระราชทานเพลิงสรีรสังขาร หลวงปู่พระครูประกาศวรธรรมหลวงปู่ผลอดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่อัมพรนะครับ กับอาจารย์โสภณรัตนปัญญา พระครูโสภณรัตนปัญญาอาจารย์ชัยวัดป่าบันดอน วัดบ้านดอนนะครับตอนนี้ไม่มีป่าแล้วเป็นวัดบ้านดอนตำบลบุงขี้เหล็กนะครับ ก็เป็นเจ้าภาพ เมรุนะครับทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ผลนะครับ ตอนนี้ <laughs> นกยูงเฉยๆครับ
นกเป็นนกหัสดีลิงอะไร
ถ้าเป็นหัตถดีลิงนี่เขาต้องทำข้างนอกต่างหากครับ แล้วก็มีพิธีฆ่า ถ้าไม่ทันแล้วตอนแรกว่าจะให้คุณโยตกาเขาทำพิธีฆ่านกหัสดีลิงไม่ทัน ต้องอีก20,000แล้วเธอคนฆ่าเธอเอาไหมแต่ฉันจะทำให้ เธอจะได้ออกไลฟ์สดเนี่ยฉันถ่ายทอดอยู่
ต้องไปเรียนรำมาด้วย <laughs> ต้องไปเรียนรำ
ต้องลำด้วยเนาะลำด้วยครับ พระเดชพระคุณท่านพระครู สิริภัทรประยุตนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน เจ้าวัดวัดสว่างบูรพาราม พระอาจารย์โสพลรัตนปัญญาอาจารย์ชัยนะครับ ก็มาดูเมรุนะครับ ซึ่งอาจารย์ชัยเป็นเจ้าภาพนะครับทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ผลนะครับ ซึ่งท่าน ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดใหม่อัมพรปี 233นะครับ ถึง34นะครับ ก็อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ทำให้บูชาครูนะครับ
ก็เลยบอกว่าอยากจะเจอที่จะร่วมทำบุญเนี่ยที่ว่าเนี่ย จะได้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวคุณลงทานอีกจะร่วมบริจาคกับ
นิดๆหน่อยๆก็ได้
ลงทุกลงทุกลงเลย
ครับตอนนี้พระเดชพระคุณท่าน พระครู รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินนะครับ
กลับก่อนเด้อ
จะกลับเดี๋ยวไปส่งหลวงปู่
ครับ
ที่พยายามนี่นะครับ
คนมีก็ตาม
บ่มีนะครับ อาศัยน้องอยู่
แต่น้องอยู่
ครับ
เอาได้ดีเด้อน้อง
น้องหายใจอยู่
มีน้องให้
บ่รายใดบ่มีครับ อาศัยน้อง ตามเหตุและปัจจัยนะครับ
ส่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์กลับนะครับ
อย่างเดียว
ขออย่างเดียว
ครับ
แล้วตรงนี้ที่พัก
แล้วพักก็แล้วแต่ของใจมา ครับ
มา
ที่กลับบ้านใช่ไหม
เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ได้